สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปลงเรือดำน้ำกันค่ะ <laughs> บอกเลยนะวันนี้แบบถูกใจสุดๆเลยค่ะ ก็คนมันไม่เคยอ่ะตื่นเต้นมากเลยเรือดำน้ำครั้งแรกในชีวิตของฉันที่เกิดมา 41 ปีนี่คือครั้งแรกของฉันเลยนะคะ ฉันก็ถ่ายรูปเยอะมากมายเลยนะคะ ก็มีแบบอาจุมาคนเกาหลีก็ดูอีคนนี้ทำไมถ่ายรูปเยอะจังนะอะไรก็มาสนใจในตัวฉันมากเลยก็มองนะคะมองนะคะ ก่อนที่จะถึงเรือดำน้ำนะคะ เรานั่งเรือเฟอร์รี่ออกมาค่ะ แล้วก็เรือดำน้ำมาจอดอยู่ข้างๆเกาะซึ่งมันเป็นแหล่งน้ำลึกนะคะเอาไปเลยตามหนูน้อยคนนี้ไปเลยนะคะ น้องน้อยคนนี้นะตื่นเต้นมากเลยแล้วหัวเราะคิกคักพอๆกับดิฉันเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยฉันอัดวิดีโอไปตลอดทางเลยนะคุณ พอมาถึงแล้วนะคะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปเราค่ะ เพื่อเป็นของที่ระลึกให้เรานะคะ บอกเลยว่าที่ถ่ายรูปเนี่ยก็คือฟรีนะคะ ถ่ายเสร็จก็ไปจ้า นี่คือเรือดำน้ำของจริงจ้าแม่ คือแบบตื่นเต้นมากเลย ดูคุณ นี่ต้องลงไปแบบนี้เลยนะ ต้องแบบว่าเป็นบันไดไต่ลงไปแบบอย่างนี้เลยค่ะ ทยอยทยอยไต่ลงไปตัดภาพมาที่ชั้นนั่งแล้วนะคะ ลงไปถึงนะคะ เราก็จัดแจงหาที่นั่งของเราเลยค่ะ ภายในเรือนะคะก็ไม่ได้แน่นแออัดกันมากนะคะ เขาจัดเป็นกลุ่มคนค่ะ ที่จะมาในนี้นะคะก็ต้องจองก่อนนะคะ เขาจะแบ่งเป็นรอบๆค่ะรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีรอบแค่ประมาณ 2-3 รอบเองค่ะ ไม่เยอะนะคะ เขาก็มีจอทีวีนะคะ ให้ดูจอทีวีว่าสั้นนะ จอมอนิเตอร์หรือจออะไรสักอย่างหนึ่งนะเขาเรียกอะไรนะ ให้ดูด้วยว่า ข้างบนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือแค่เนี้ยฉันเห็นฉันก็โคตรตื่นเต้นเลยอะกัปตันแล้วก็ไกด์นะคะ ก็จะบอกอธิบายเราทุกขั้นตอนนะคะ ตอนนี้นะคะเรือกำลังแล่นออกจากเกาะตรงนี้นะคะ ไปที่อีกจุดหนึ่งประมาณ 50 เมตรค่ะ เป็นจุดที่ดูปะการังนะคะอันนี้คือภาพที่ดำลงมาแล้วนะคะ คือของจริงอะสวยมากนะคะ แต่เราถ่ายรูปอะถ่ายวิดีโอออกมาไม่สวยอะตัวเองนะ ที่จริงอะของจริงอะสวยมากแบบ เฮ้ยร้องว้าวเลยอะตัว ไม่ใช่เฉพาะเรานะคะที่ตื่นเต้นนะ คนเกาหลีก็ร้องว้าวกันทั้งนั้นเลยอะค่ะ เมื่อดำจนถึงก้นสระเอ้ยก้นสระเอาสั้น ก้นทะเลนะคะ เราก็จะเจอปลาเนี่ย คือเยอะมากเลยอะค่ะ ที่นี่นะคะ ไม่ใช่ปลาธรรมชาตินะคะ เป็นปลาเลี้ยงทำไมถึงบอกว่าเป็นปลาเลี้ยงมาดูกันทำไม
이러한 방귀는 식용으로도 쓰이지만 그보다는 의약품이나 미용 제품으로 널리 활용되며 부부가 같이
นี่จ้านักประดาน้ำที่เราเห็นตั้งแต่ตอนต้นที่อยู่บนเรือนะ นางมาด้วยค่ะ นางเอาอาหารมาล่อปลาให้ปลาออกมาเยอะๆเพื่อให้คนได้ดูค่ะทุกคนค่ะ ปลานะก็ออกมาจากปะการังค่ะ แล้วก็ว่ายตามนางมากินออกมาให้เราได้เห็นนะคะ ออกมากินอาหารที่นางให้อะค่ะ จุดนี้คือสวยมาก ปลาออกมาเต็มมาก ปกตินะคะ ปลาเขาจะไม่ออกมาแบบนี้ เพราะว่าเวลาเรือมันไปเนี่ยปลาก็จะแอบอยู่ในปะการังค่ะ อันนี้นะที่เขาพูดให้ฟังนะ ปลาก็จะไปแอบอยู่ในหินอยู่ในปะการังเนี่ยค่ะ ก็ต้องเอาอาหารออกมาล่อค่ะ ไม่งั้นเราก็จะไม่เห็นปลาเยอะอย่างนี้ค่ะ แล้วไกด์นะคะเขาพานำเที่ยวอ่ะ คือตลกอ่ะ เขาบอกว่าคนนี้เป็นพ่อของปลาที่นี่ค่ะ คือนางมาให้อาหารปลาที่เนี่ยทุกวัน ปลาจำนางได้แล้วอะไรประมาณนี้ที่เขาพูดนะคะ
낚시를 즐기는 분들이라면 한눈에 알아보았을 것인데요. 놀래키는 맛이 좋아 전
เขาก็จะให้เราดูความสวยงามของปลา ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะพาเลื่อนเรือออกไปนะคะ เพื่อไปดูปะการังอีกค่ะ ทุกคนดูความพยายามของฉันที่จะถ่ายว่า ให้คู่กับนักประดาน้ำอะไรเงี้ย แต่ก็มาไม่ทันค่ะ นางไปก่อนนะ ก็ไม่จบเท่านี้นะคะ คุ้มมากเลย บอกเลยว่าคุ้มมากเลยนะ กัปตันก็พาล่องเรือไปอีกนะคะ ไปดู อันนี้เป็นจุดเรือล่มนะคะ เขาไม่ได้กู้ซากเรือขึ้นนะคะ ให้มันเป็นที่อยู่ของปลาแล้วก็ปะการังค่ะ ด้วยเหตุที่ไม่กู้ขึ้นก็คือมันกู้ขึ้นไม่ได้นะคะ กู้ซากเรือขึ้นไม่ได้นะ ก็เลยกลายเป็นที่พักของปลาไปเลยนะคะ และนะคะก็ขับเรือรอบไปอีกนะคะ ไปดู จุดปะการังนะคะ เขาก็จะฉายไฟให้เห็นปะการังนี่สวยมากเลยค่ะ ปะการังตรงนี้มันไม่มีสีนะคะ แต่ว่าที่เป็นสีๆเนี่ยคือเขาเปิดไฟค่ะ เปิดสีไหนปะการังก็จะเป็นสีนั้นค่ะ สวยแล้วก็ว้าวอีกตามเคยค่ะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของฉันค่ะ อันนั้นน่ะมันมีปลาแอบอยู่นะทุกคน เราก็ซูมไปดูปลานะคะ โอป้าว่าเห็นปลาไหมเห็นปลาไหม แต่เราก็ไม่เห็นนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม เอาบอกหน่อยนะ บอกหน่อยเผื่อมีคนเห็นคลิปแล้วอยากจะมาเที่ยวนะคะ เราซื้อเป็นแพ็กเกจท่องเที่ยวของคนเกาหลีที่เขาทำแพ็กเกจขึ้นมา บริษัททัวร์ที่เขามาร่วม จัดกันเป็นแพ็กเกจพวกนี้ เราซื้อไม่แพงนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบบริการเสริมว่าเราอยากจะเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราซื้อ เพิ่มมาจากแพ็กเกจเรือเฟอร์รี่นะ เรือเฟอร์รี่ที่ไปเที่ยวชมเกาะล่องทะเลอะค่ะ มันก็มีเป็น submarine ก็คือให้เราลงไปในเนี้ย คือเราต้องซื้อเพิ่มต่างหากค่ะ พูดถึงความคุ้มนะคะ ก็คือคุ้มมาก ก็คือเขาไม่ได้พาลงมาแล้วดูแป๊บเดียวคือประมาณใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงอะค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ที่พาเราดำลงมาแล้วก็ดูปลาดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ตอนนี้เรือขึ้นไปแล้วนะคะ เห็นไหมขึ้นไปบนโผล่บนน้ำแล้วค่ะ พอเราขึ้นไปนะคะ ก็จะมีรูปเป็นที่ระลึกให้เราค่ะ ว่าเราได้มานั่งเรือดำน้ำแล้วค่ะ ที่เกาะเจจูค่ะ